สวัสดีครับ Pick a Card กับไพ่พรหมญาณบอกความในใจ
ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปต่อได้ไหม
หยุด และตั้งใจอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์บนไพ่พรหมญาณ แล้วคิดในใจว่าคุณเลือกไพ่ใบใด A B หรือ C ครับ
คุณเลือกไพ่ใบไหน A B หรือ C เก็บคำตอบไว้ในใจนะครับ แล้วไปฟังผลกันเลย
A ความสัมพันธ์ของท่านจะไปต่อได้ดีโดยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และสานต่อจนเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับ B มีโอกาสไปต่อได้ แต่ต้องรักนวลสงวนตัว อย่าชิงสุกก่อนห่าม หากเป็นชาวต่างชาติเอเชียจะยิ่งดีนักครับ C คุณกำลังหวาดระแวง กลัวถูกหักหลัง ทั้งด้านความรัก คุณจำเป็นต้องใช้ความอดทนและความเชื่อใจ ซึ่งกันและกันจะทำให้ความสัมพันธ์เดินต่อไปได้ครับ
ตรงไหม เม้นบอกกันหน่อย กดติดตามไว้ แล้วพบกันอีกครับ สวัสดีครับ